ขอความกรุณาผู้โดยสารที่ยืนชิดขอบชานชาลาหรือเดินข้ามผ่านชานชาลาโปรดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ อีกสักครู่จะมีขบวนรถด่วนพิเศษวิ่งผ่านบางมูลนากทางที่1โปรดระวังอันตรายด้วยครับ
โอ้ยพี่เดินมาแล้วไง หัวใจวายเลย
ผมเห็นพี่เดินมาแล้ว